นางสาววัชรี มังครักษ์ เกิดวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนา กรุงเทพ จำนวนพี่น้อง สี่คน เป็นบุตรคนที่สี่ ประวัติการศึกษา ระดับประถม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเบญจวิทยา ระดับมัธยม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนจันหุนบำเพ็ญ ระดับปริญญาตรี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยครูสวนดุสิต ประวัติการรับราชการ บรรจุครั้งแรกวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่ สิบแปด โรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรี สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเมืองสิงห์บุรี สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสิงห์บุรี วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก โอนสับเปลี่ยนมาโรงเรียนประชานิเวศ สำนักงานเขตจตุจักร จังหวัดกรุงเทพมหานคร วันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ย้ายมาโรงเรียนสวนหลวง สำนักงานเขตประทุมวัน จังหวัดกรุงเทพมหานคร วันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ย้ายมาโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญ สำนักงานเขตห้วยขวาง จังหวัดกรุงเทพมหานคร อายุราชการ สามสิบหก ปี สิ่งที่ตั้งใจทำหลังเกษียณอายุราชการมีมากมาย เช่น ท่องเที่ยว งานศิลปะประยุกต์ มาติมัดย้อม ทำขนม ปลูกต้นไม้ เล่นเกม ที่สำคัญดูแลสุขภาพให้ใช้ชีวิตไปนานๆ ข้อคิดดีๆที่อยากฝากไว้กับทุกคน การให้เกียรติ การรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน การอยู่ร่วมกัน และความสามัคคีในหมู่คณะ จะนำพาพวกเราให้ฟันฝ่าอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี นางสาวสุธาสินีวิเวกานนท์ เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนา กรุงเทพมหานคร จำนวนพี่น้อง สี่คน เป็นบุตรคนที่สาม ประวัติการศึกษา ระดับประถม ศึกษาอยู่ที่ ประถมสาธิตประสานมิตร ระดับมัธยม ศึกษาอยู่ที่ มัธยมศึกษาประสานมิตร ระดับปริญญาตรี ศึกษาอยู่ที่ วิทยาลัยครูสอนดุสิต ระดับปริญญาโท ศึกษาอยู่ที่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอกประถมศึกษา ประวัติการรับราชการ เริ่มเข้ารับราชการวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สิบ ปี ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สิบ ปี และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สิ่งที่ตั้งใจจะทำหลังเกษียณอายุราชการ ดูแลมารดาที่มีอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี พัฒนาบ้านสวน ข้อคิดดีๆ ที่อยากฝากไว้กับทุกคน การพัฒนาเยาวชนเป็นงานที่สำคัญต้องทำด้วยใจและเสียสละ นางกิติวรรณวัฒนา ฤทธิ์เต็ม เกิดวันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนา กรุงเทพมหานคร จำนวนพี่น้อง สี่คน เป็นบุตรคนที่สาม ชื่อคู่สมรส นายมโนรัตน์ ฤทธิ์เต็ม จำนวนบุตรหนึ่ง ชายหนึ่งคน ประวัติการศึกษา ระดับประถม ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ ตั้งแต่ ป หนึ่ง ถึง ป เจ็ด มศ หนึ่ง ถึง มศ สาม ระดับมัธยม ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสตรีประเทืองวิทย์ มศ สี่ ถึง มศ ห้า ระดับปริญญาตรี ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยครูจันทร์เกษม เอกคหกรรมทั่วไป ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่โรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญ สอนวิชาการงานอาชีพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นครูประจำชั้น ป สามทับสี่ ปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นครูพิเศษสายชั้น ป สาม สิ่งที่ตั้งใจจะทำหลังเกษียณอายุราชการ ตั้งใจจะไปเรียนโรงเรียนสารพันช่างของกรุงเทพมหานคร เพราะเป็นคนชอบงานประดิษฐ์ ข้อคิดดีๆ ที่อยากฝากไว้กับทุกคน คิดดี พูดดี ทำดี มองชีวิตให้เป็นบวก จะพบความสุข
สวัสดีค่ะนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ป้าแจ๊ดขอแทนตัวว่าป้าแจ๊ดนะ จะมาพูดความประทับใจนะคะ ที่ได้อยู่ในรั้วโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญรั้วฟ้าเขียวของเรา ยี่สิบสาม ปี วันแรกที่ได้เดินทางมาที่นี่ ที่นี่รู้สึกมีความประทับใจมาก ร่มรื่นนะคะ น่าอยู่มาก โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานนะคะ ทั้งพี่ เพื่อน และน้องนะคะ ทุกคนให้ความเป็นกันเอง ให้ความช่วยเหลือและดูแลซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ดีนะคะสำหรับโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญ เรามีผู้บริหาร หลายรุ่นนะคะ และรุ่นนี้รุ่นท่านผอ.พัสมนก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่ารักช่วยดูแลพวกเราทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพอนามัยนะคะ เราจะเห็นว่าท่านผอ.ดูแลพวกเราและเด็กๆของเราเป็นอย่างดีนะคะ ขอฝากข้อคิดเล็กๆสำหรับการทำงานนะคะ การทำงานที่ดี เราควรจะให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน รับฟังความคิดเห็นของเขา นะคะ เพราะว่าทุกคน ได้กลั่นกรองความคิดเห็นมาแล้ว แล้วเราค่อยมาสรุปนะคะ ทำให้องค์กรของเราไปได้ด้วยดี และจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ เน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการดูดูแลเด็กในความปกครองนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณครูทุกคน ถ้ามีเหตุการณ์อะไรอยากให้ดูแลลูกเขาให้เต็มที่นะคะ และเป็นคนแจ้งข่าวสารกับผู้ปกครองนะคะ ทุกครั้ง พี่ขอฝากใจดวงน้อยๆ ไว้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ถ้าคิดถึงกัน ติดต่อหากัน ตลอดเวลา นะคะ บ๊ายบาย
ไม่ต้องกล่าวคำลา อะไรให้ใจมองมน ไม่ต้องคิดกังวล อาวรณ์เมื่อตอนจากลา ไม่ต้องโบกมือลา น้ำตาไม่ต้องไหลหลั่ง เสียงกระซิบยังดัง ซึ้งใจ ไม่เคยลืมเลือน จะอยู่แห่งไหน แม้ไกล หรือไกล ขอเพียงเรามีใจ ให้กันเท่านั้นก็พอ โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่เหมือนใครใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอได้รู้แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งใด จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร
ค่ะวันนี้นะคะครูจ๊ะก็อยากจะฝาก ความรู้สึกที่ประทับใจนะคะหลังเกษียณนะคะให้กับน้องๆเพื่อนครูได้ รับทราบว่าจริงๆพี่เนี่ยไม่ได้ตรงเข้ามารับราชการเลยนะคะแต่ฟ้าเนี่ยได้กำหนดพี่ไว้แล้วว่าให้ประกอบอาชีพครู ก่อนหน้านี้พี่ต้องไปทำงานธนาคารอยู่ประมาณหกเดือนแล้วก็ค้นพบว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเราเลยนะคะ เนื่องจากว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยเป็นครูหมดเลยนะคะตั้งแต่คุณตา คุณตารัตน์เนี่ยเป็นครู ของคนทั้งจังหวัดเลยนะคะแล้วพี่ก็เพิ่งจะทราบประวัติของท่านว่าท่านเนี่ยเป็นครูของพลเอกเปรมตินสุรานนท์ด้วย นะคะเป็นที่รักของลูกศิษย์ทุกคนคุณยายพิมประภาเนี่ยก็เป็น คุณครูแล้วก็เป็นเจ้าของโรงเรียนมัธยมพัทลุงวิทยาด้วยท่านเนี่ยได้จัดการละครนะคะได้จัดการละครบ่อยมากพี่ก็เลยพบว่าพี่เนี่ยมีความสามารถทางการเล่านิทานให้เด็กมีความสุขเนี่ยเพราะว่ามี คุณยายเนี่ยได้ส่งความสามารถนี้มาให้พี่นะคะแล้วก็พี่มีต้นทุนที่ดีเพราะว่าคุณแม่เนี่ยคอยช่วยเหลือแนะนำทุกอย่างเลยในการแก้ปัญหาเด็กแล้วพี่ก็อยากจะบอกกับน้องๆนะคะที่ประกอบอาชีพครูว่าเราจำเป็นจะต้องทำงานด้วยใจรักนะคะทุ่มเทเสียสละนะคะแล้วก็ เมื่อเด็กมีปัญหานะคะ อย่าเพิ่งไปโทษเด็กนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีสาเหตุค่ะ เราจะต้องค้นพบให้เจอสาเหตุของเขาว่าที่บ้านของเขาหรือสิ่งแวดล้อมของเขาเนี่ยมีอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยต้องมีพฤติกรรมอย่างนั้น นั่นก็คือเด็กคือผ้าขาวค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากว่า ให้ทำงานด้วยความเสียสละมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ให้ระลึกไว้เสมอว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่สำคัญมาก เพราะสร้างคนและสร้างชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้อยากดี ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
เอ่อกตัญญู รู้คุณรู้คุณพ่อคุณแม่ ดูแลคุณแม่ด้วยหัวใจ สุดยอดของของครูไทยในสมัยนี้
บ๊ายบายพี่จ้าขอให้พี่จ้าโชคดีนะคะ
รักแท้ของพี่จ๊ะคือในแม่ คือหัวใจของพี่จ๊ะเลยค่ะ สปอร์ตใจกทมนะคะ
ดีจ้าพี่จ้า
บ๊ายบายมีความสุขทุกวันนะพี่จ๊ะ
ที่สำคัญนะคะพี่จ๊ะ รวยมีที่เยอะค่ะ
ขอให้
ใจถึงพึ่งได้
ขอให้เกษียณอย่างมีความสุขนะคะพี่จ้า
ยำมะม่วง อย่าลืมน้องๆ
อ่าอย่าลืมน้องๆอย่ามะม่วงมาฝากไว้นะคะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูเอของเด็กๆนะคะ จากการครั้งแรกที่เข้ามาในเข้ามาในโรงเรียนนี้มีความรู้สึกที่ชอบ เพราะว่าบรรยากาศดี สิ่งแวดล้อมดีร่มรื่นนะคะ ที่ครั้งแรกที่ได้มาสอนก็คือระดับชั้นมัธยมศึกษา ต่อมาก็ได้สอนชั้นประถมศึกษานะคะ เด็กๆทุกคนเนี่ยเป็นเด็กที่ดีน่ารักนะคะ บางครั้งเขาอาจจะซนไปบ้าง แต่ก็ธรรมชาติของเขานะคะ นะคะ จากการที่ได้อยู่โรงเรียนนี้นะคะ ก็จะได้รับประสบการณ์ที่ดีๆนะคะ แล้วทำให้รู้ว่าการเป็นครูนั้นก็คือผู้ให้ นะคะ แต่ไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่หวังอยู่อย่างเดียวค่ะ คือหวังให้เด็กให้เด็กเหล่านั้นน่ะเป็นเด็กดีของสังคมนะคะ สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ ส่วน ตัวเองอ่ะเป็นคนพูดไม่เก่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอเจอกันที่ไหนก็ทักทายกันได้นะคะ รักทุกคนค่ะ จุ๊บจุ๊บ
ในนามหัวหน้าสายประถมศึกษาปีที่สามนะครับ ปีนี้มีครูเกษียณหนึ่งท่านนะครับ คือครูกิติวรรณวัฒนาริเตนนะครับ ก็ขอฝากบทกลอนเล็กๆน้อยๆนะครับ ยี่สิบสอง ปี เจ็ด เดือน สิบสี่ วัน เราร่วมกันผ่านสุขปนทุกข์เศร้า สามสิบ กันยาลาห่างจากพวกเรา ถึงตัวไกลใจเหงาเฝ้าคอยเธอ บ๊ายบายครับ
ด้วยรักและผูกพัน รักนะคะ
ขอบคุณพี่เอมากนะครับ ถึงแม้เราจะร่วมงานกันไม่นาน แต่ว่าผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ แล้วก็ผมจะนำแนวทางที่พี่เคยสอนผมเอาไปใช้เพื่อที่จะพัฒนาเด็กๆต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ด้วยรักและคิดถึงนะคะ
ถึงตัวไกลใจยังอยู่ ถึงจะเกษียณแล้วมาเยี่ยมพวกเราบ่อยๆนะคะ
รักเสมอนะคะพี่เอ๊
แล้วเจอกันใหม่นะครับ
บทความที่ฉันได้เขียน มาจากบทเรียนที่เธอเคยเรียน วาจาที่ฉันเอ่ยไป มาจากอารมณ์ที่เธอผ่านเจอ เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในสิ่งนั้น สิ่งที่เราเรียนรู้ ส่งเสริมตัวการก้าวเดิน เรื่องราวที่เราเผชิญ อยู่ที่เราเข้าใจมันไหม เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในสิ่งนั้น
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึก
รักพี่เกษียณทั้งสามคนนะคะ ยังไงหนูพัสมนนะคะ ก็ยังเป็นน้องพี่เสมอ ให้พี่มาเยี่ยมเยียนแล้วช่วยน้องๆในโรงเรียนด้วยนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อ
บ๊ายบาย
แห่งไทย